สวัสดีเจ้าช่วงล้านนาปาจิมวันนี้เจ้าตอนนี้อำอยู่กันที่บริเวณสันติธรรมเจ้าน้าอำจะพาคุณผู้ชมมาจิมขนมเค้กกาแฟลำๆกันที่ร้านนี้เจ้า Sweet Tree เจ้าที่สำคัญนะเจ้าท่านผู้ชมร้านนี้เปิ้นมีน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพเจ้าท่านผู้ชมเฮาตัวอย่างไปในร้านดีกว่าว่าทางร้านมันจะสวยสดงดงามแค่ไหนตัวมาเลยเจ้า ท่านผู้ชมเจ้าตอนนี้อำกับมานั่งอยู่กับพี่ชมพู่ซึ่งเป็นเจ้าของร้าน Sweet Tree แห่งนี้เจ้าสวัสดีเจ้าพี่ผู้
สวัสดีเจ้า
ก่อนอื่นเนี่ยอำจะบอกว่าบรรยากาศร้านเนี่ยร่มรื่นมากๆเลย มาแล้วแบบเย็นน่ะ
ขอบคุณค่ะ
อำอยากรู้ว่าร้าน Sweet Tree น่ะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเจ้า
เอ่อ แต่เดิมคือร้าน Sweet Tea นี้เป็นของคุณแม่ แล้วก็คุณแม่เปิ้นทำ อย่างเจ้าบ้านเนาะ แต่ก่อนน่ะ อย่างผลไม้บางอย่างเนี่ย ถ้าอยู่ในบ้านเปิ้นก็จะเอามาแป๋งนู่นแป๋งนี่
เจ้า
อย่างที่บ้านพูด เริ่มต้นคือมีมะเกี๋ยง
มะเกียง
ใช่ มะเกี๋ยง แล้วคราวเนี้ยมะเกี๋ยงอะมันตกมา แกก็เลยเอาแป๋งน้ำให้หน่อย อันดับแรกคือเอาให้เจ้าบ้านจิม
อืม เจ้า
รอบบ้าน แล้วคราวนี้จิมแล้วมันลำ
ลำ
ลำก็เลยลองขาย ขายแล้วมันก็ขายดี
อือฮึ
ขายดีก็เลย อะ เริ่มต้น นี่คือจุดเริ่มต้นของคุณแม่เปิ้ลเจ้า
ธุรกิจ อืมเจ้า
อืม
คือการทำน้ำสมุนไพร
ค่ะ
และในส่วนของ Sweet Tea นี่เนาะเจ้า
Sweet Tea ตัวนี้ก็คือ เอ่อ สักพักหนึ่งเราก็ได้จดทะเบียนการค้าอย่างขึ้นมาแล้วก็เริ่มต้นจากเนี่ยกะ
อ่าเจ้า
ต้นมะเกี๋ยงเนี่ยกะ
ต้นมะเกียงเนี่ยเนาะ
เขาใช้คำว่า อ่า สวีทต้นหวาน
อ๋อ
ต้นหวานมันคือต้นผลไม้หวานอมเปรี้ยว เลยใช้คำว่าเป็น Sweet Tea ขึ้นมา
อืมเจ้าก็เลยเกิดเป็น
อา
Sweet Tree ขึ้นมา
เจ้า
ซึ่งร้าน Sweet Tree นี่เกิดเปิดมากี่ปีแล้วเจ้า
สิบ กว่าปีได้แล้ว
สิบกว่าปีแล้วถือว่าเป็นร้านกาแฟที่เก่าแก่มาก
เจ้า ใช่ค่ะ
ที่นี่บ่ได้มีกาแฟอย่างเดียวมีน้ำสมุนไพรที่ธุรกิจต่างบ้านอย่างที่บอกตัว
เจ้า ทำมาเมิน
ทำมาเมินคือทำควบคู่กันมาตลอด
เจ้า
ทั้งกาแฟทั้งน้ำผลไม้
ใช่ ร้านกาแฟนี่คือเพิ่งทำ ก็คือปีที่แล้วนี่บ่ได้
ปีที่แล้วอ๋อในส่วนของ
อืม
Sweet Tea อ่าร้านกาแฟนี่ประมาณสักปีปลายเนาะแต่ในส่วนของน้ำผลไม้นี่คือสิบกว่าปีแล้ว
อืม เจ้า แม่น
แล้วตอนนี้ที่เป็น signature ของทางร้านที่ขายดีนี่มีอย่างพ้องเจ้า
อันดับแรกคือเสาวรส
เสาวรส ตัวนี้
ค่ะ เสาวรสของพี่พู่จะ อ่า ออกจะหอม
หอม
หวาน
หวาน
หวานนี่ก็คือหวานจากตัวรสของตัวเนื้อเสาวรสเอง
อืม เจ้า
จ้ะ แล้วก็อันดับต่อมาจะเป็นมะเขียง
บะเกี๋ยง
เป็นหวานอมเปรี้ยว
เจ้า
วิตามินซีสูง
คือสาวๆต้องการผิวสวยเนี่ยต้องมากินน้ำบะเกี๋ยง
ใช่ น้ำมะเกี๋ยง
ต้องไปพูดผิวงาม <laughs> คือตอนนี้เรามีน้ำกี่ชนิดเจ้าตอนนี้นี่
<chuckles> ขอบคุณเจ้า มีทั้งหมด สิบห้า ตัวค่ะ
สิบห้าตัว
น้ำ เอ่อ อย่างเช่นน้ำบะเฟือง บะเฟืองก็เป็นผลไม้ในบ้าน
เจ้า
ที่หาได้ตามบ้าน ปลูกตามบ้านได้ เป็นบะเฟืองส้ม
อืม
เอามาปรุงแต่งนิดหน่อย เราใช้รสชาติธรรมชาติ
เน้นธรรมชาติบ่ได้เจือเข้าไปนัก
ใช่ ใช่ค่ะ
เจ้า
อืม
ก็คือเป็นน้ำผลไม้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์สักเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเนาะ
ใช่เจ้า
สดๆเลย
แม่
แล้วตัวที่ขายดีที่สุดของพี่ผู้นี่คืออย่างเจ้า
ตอนนี้ก็คือตัวเสาวรส
สับปะรด
แล้วก็ตอนนี้จะเป็นน้องใหม่มาอีกตัวหนึ่งก็คืออัญชันมะนาวน้ำผึ้ง
อัญชันมะนาวน้ำผึ้ง
อะฮะ น้ำผึ้งที่ผู้ใช้คือน้ำผึ้งดอกไม้ป่า
อืมเจ้า
ตัวนี้จะทำหอมหวานแล้วก็ฮึพลังงาน
อืม มีประโยชน์
ใช่ มีประโยชน์มาก
แล้วก็ตัวที่ขายรองลงมาอีกตัวหนึงนี่คือเจ้า
อ๋อ อันดับต่อไปจะเป็นขิงใบเตย
ขิงใบเตย
ค่ะ ขิงใบเตยลักษณะก็คือจะสีจะออกเป็นสีใบเตยแต่รสชาติจะเป็นรสชาติของขิง
เจ้า ของขิง อ้อ
จะมีความเผ็ดร้อนอยู่ข้างใน คือเราทำได้สองลักษณะก็คือทำได้ทั้งร้อนและเย็น
เจ้า
ร้อนก็คือเรา เอ่อ อย่างเราสามารถที่จะเอาเข้าไมโครเวฟ แล้วก็ออกมาเป็นแก้ว และคนญี่ปุ่นส่วนมากจะชอบทาน
ชอบทาน เพราะว่าคนญี่ปุ่นนี่เปิ้นชอบแบบอะหยังที่มันสุขภาพเนาะ
ใช่
เปิ้นรักสุขภาพ
ใช่
ว่าแต่หันร้านร่มรื่นที่เรามีการตกแต่งอย่างใดพ้องเจ้าแบบแต่งสไตล์ไหนอย่างใดอะเจ้า
ใช่ อันนี้เป็นแต่เดิมของที่บ้านอยู่แล้วนะ
อ๋อ คือเป็นของดั้งเดิมของที่บ้านมาเลย
ใช่ ใช่ อ่า พี่ชายจะเป็นคนที่ชอบจัดสวน
เจ้า
ตกแต่งสวน คุณแม่ก็ชอบ ต่างคนต่างช่วยกันคิดทีละอย่าง ทีละนิด ทีละหน่อย แล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้
คือเน้นให้มันแบบเป็นร่มรื่นเป็นธรรมชาติมานั่งแบบสบายสบายชิลๆเนาะ อ่าเจ้า แล้ววันนี้พี่ผู้มีเมนูอย่างมานำเสนอกับท่านผู้ชมห้องเดี๋ยวช่วยแนะนำทีละเมนูเลยเจ้า
ตอนนี้ เอ่อ เป็น signature ของร้านก็คือโรลอัญชัน
โรลอัญชันมันพิเศษอย่างใดเอ่ย
โรลอัญชันก็คือเราจะใช้อัญชันสด
อัญชันสด
เจ้า แล้วก็ตั้งในก็จะเป็น เอ่อ มะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อน
เค้ก เอ่อ โรลตัวเนี้ยรสชาติจะไม่ค่อยหวาน
อืมเจ้า
จะเหมาะกับผู้สูงอายุ ชอบ
เพื่อสุขภาพตัวเป็นอัญชัน
ใช่ ใช่ค่ะ เมนูต่อไปก็จะเป็นเครปเค้ก อันนี้จะเป็นเมนูเด็ก
เครปเค้ก เมนูเด็ก
เด็กๆชอบ ชอบมาก มาที่ร้านก็จะบอกว่าขอเครปเค้กนะ ช่วงเสาร์อาทิตย์จะเป็นที่ที่แหล่งรวมของเด็กนิดนึง
อืม
จะมีแต่เด็กๆมาแอวกันเนี่ยค่ะอ่า
เจ้า อ่าค่ะ
อันดับต่อไปจะเป็นเค้กส้ม
เค้กส้ม
เค้กส้มตัวนี้ผู้ใช้ส้มสดนะอ่า
อื ม
อายุเขาจะสั้นนิดนึง แต่ว่า อ่า ลักษณะการก็คือ วันสองวันหมดละ
อืมเจ้า
ตัวนี้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องของการเก็บไว้ได้นานหรือไม่ได้นาน เพราะว่าเราทำทุกวันอยู่แล้ว
เพราะเราขายวันทุกวัน เจ้า ได้ข่าวว่าแยมเป็นโรลอัญชันนี่มีตี้เดียว
อ่า ใช่
มีตี้เดียวคือถ้าใครแค่อยากกินโรลอัญชันเนี่ย
<chuckles> เจ้า
ต้องมาตี้นี่ตี้เดียวต่ออัน เพราะมี่ตี้เดียวท่านผู้ชมไปหากินที่ไหนนี่บ่ได้แน่นอน
ใช
เพราะมีตี้เดียวเปิ้นสั่งทำเป็นพิเศษ
<laughs> ใช่เจ้า
และส่วนกาแฟแก้วนี่เหรอเจ้า
กาแฟแก้วนี้อันลาเต้ค่ะ
ของทางร้านนี่คือมีทั้งร้อนทั้งเย็นมั้ยกะเจ้า
เจ้า
นอกจากลาเต้แล้วก็ยังมีอย่างอื่นแหม
มีอีก มีเยอะแยะเลย
แล้วมาถึงน้ำดื่มสมุนไพรเนาะ ที่จะมาให้น้องอาร์มลองจิ้มนี่คือ
เจ้า
อันนี้มีอย่างพ่อเจ้าสามแก้วสามสี
มะเกียง
อันนี้คือบะเกียง
เจ้าแล้วก็เสาวรส
อ๋อ สวรส
แล้วก็ขิงใบเตย
ขิงใบเตย บะเกียงกูเจ้าอาหารจะเป็นแกนสีม่วง แล้วเราคั้นน้ำมันเป็นสีแดง
เจ้า เอ่อ มะเกียง มะเกียงจะเป็นสีแดง
เป็นสีแดง
เม็ดสีม่วงนั้นเปิ้นฮ้องว่าลูกหว้า
อ๋อ
มันคนละตัวกัน
คนละตัวกันอ๋อเจ้า
เจ้า มันคนละตัวกัน มะเกียงเนี่ยเปิ้นแดงอยู่ละ
อืม แล้วถ้ายังอู้ถึงสรรพคุณของบะเกียงนี่มันมีสรรพคุณอย่างใดพ่องเจ้า
วิตามินซีสูง
วิตามินซีสูง
ตัวนี้สูงมากเลย
สูงมาก
ใช่ กินแล้วผิวสวย
อัน ผิวสวย โอ้โห
<chuckles>
และนี่เราเจ้านี่คือสรรพคุณ
เสาวรส
วิตามินซีสูงเหมือนกัน
ใช่ ส่วนใหญ่แล้วผลไม้ส่วนใหญ่แล้ววิตามินซีสูงอยู่แล้ว แล้วก็ในเรื่องของรสชาติที่บางคนเขาจะเรียก เรียกว่ากินมะเกียง คือคนชอบอมเปรี้ยว
อืม
ส่วนเสาวรส เสาวรสพูดจะอมหวานนิดนึงอ่า
อมหวานนิดนึงอ๋อเจ้า
ในเรื่องของการเลือกทาน และนี่ก็จะฉีกแนวมาเป็นของ
ร้อนแรง
อ่า ออกแนวไทยเฮิร์บนิดนึง
ซับซ่านกันเหรอ
เนี่ยค่ะ มันจะแบบร้อนนิดนึง
<chuckles> อืมเจ้า
สำหรับคนที่มักเผ็ด
ค่ะ
อ่า แต่ว่านี่ยอมรับว่าเผ็ด เผ็ดค่ะ
เดี๋ยวเราลองมาจิ้มดูก็ว่าจะอร่อยแค่ไหนทั้งขนมเค้กแล้วก็น้ำสมุนไพรเจ้าท่านผู้ชม มาเริ่มจากโรลอัญชัน เดี๋ยวเรามาจิ้มในตัวของน้ำสมุนไพรดีกว่าที่เป็นแบบ signature ค่ะดีเริ่มจากน้ำบะเกียงเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการทำ
ใช่แล้ว
โครงไอธุรกิจนี้ขึ้นมานะจ๊ะพี่พูดเนาะอืมคืออันนี้คือใช้ผลไม้สดๆแต่ว่ากลิ่นมันออกเลยอ่ะกลิ่นผลไม้มันจะออกคือน้ำบะเกียงแบบมันจะอมส้มหน่อยกลิ่นแบบ
เพราะว่าอันอย่างลูกเองผู้ปรับให้มันพร้อมดื่ม
อืมนี่ในส่วนของเสาวรส
เสาวรส
โอ้โหสีสันแบบนวลละออมากเลย หอมอะ แล้วมันเปรี้ยวหวานเหมือนที่พี่ภูบอกเนาะ มาถึงสุดท้าย ร้อนแรงซับซ่า
ขิงใบเตย
ใบขิงใบเตย อืม สีใบเตยและรสชาติขิง เหมือนที่พี่ภูว่าแต่แต่
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
แต่มันก็ยังแอบมีความหอมของใบเตยขึ้นมานิดนึง
ใช่แล้วค่ะ
ทำให้รู้ว่ามันเป็นขิงใบเตย เอาเจ้าท่านผู้ชมก็ได้ลองจิ้มกู้เมนูแล้วขอบอกว่าอร่อยเจ้าท่านผู้ชม เดี๋ยวสุดท้ายนี้คือพี่ผู้ฝากร้านแล้วก็ฝากน้ำสมุนไพรท่านผู้ชมสักนิดนึงเจ้า
เจ้า ได้เจ้า อ่า ถ้าจะได้แล้วก็แวะมาแอ่ว มากินขนมเค้กกับน้ำผลไม้ลำๆที่ร้าน Sweet Tree ได้นะเจ้า
ร้านเปิดกู้วันกับเจ้า
ร้านเปิดทุกวัน อ่า ตั้งแต่ แปดโมงถึง หกโมงเย็นค่ะ
ไม่เว้นไม่หยุดเสาร์อาทิตย์ไม่หยุด
จะมีวันหยุดทุกวันพุธค่ะ
อืมแล้ว
เฉพาะร้าน
แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจอยากมาลองจิ้มเนี่ย เดี๋ยวช่วยบอกเส้นทางมาร้านสักนิดนึงเจ้า
อ่า เส้นทางอยู่ อ่า เส้นสันติธรรม อยู่ปากทางเข้า วาย เอ็ม ซี เอ นะคะ อ่า หาง่ายจากสี่แยกแสงหัวลิน เลี้ยว เลี้ยวซ้ายมาท่าไก่ทางหน้ากาดสวนแก้ว เลี้ยวซ้ายมาถึงหน้าปากซอยทางเข้า วาย เอ็ม ซี เอ ด้านซ้ายมือเลยเจ้า เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ
เป็นร้านสีเหลืองๆออกโทนน้ำตาลนะฮักนะฮักนะเจ้าเนาะ
เจ้า
ท่านผู้ชมเจ้านี่ก็เป็นแถมหนึ่งร้านดีๆที่อำภูมิใจนำเสนอมากๆ ใครที่รักการทานกาแฟการทานขนมเค้กหรือว่า เครื่องดื่มสมุนไพรก็จ้างนะเจ้า ยังใดก็เจิญมาติ้นเนี่ยเจ้าสวีททรีเจ้า อย่างนั้นเนี่ยอำก็ต้องขอบคุณพี่ภูมากๆเลยนะเจ้าที่มาแนะนำเมนูอร่อยแล้วก็น้ำผลไม้เพื่อสุขภาพให้น้องอำกับท่านผู้ชม
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมเจ้าและเทปหน้าจะตามผู้ชมไปจิ้มของล้ำๆกันที่ไหนไปลืมติดตามรับชมนะเจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า